สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มื้อนี้ครับผม มาเฮ็ดคลิปขอบคุณผู้ใหญ่อ้วนครับ เพิ่นถิ่มดินไว้ให้ครับผม เพิ่นถิ่มดินไว้ให้ เพิ่นหาเวียกให้ เพิ่นย้านจารย์ตี้บ่มีเวียก ผู้ใหญ่อ้วนในเรื่องหาเวียกนี่เก่งขนาด เฮ็ดอิหยังจารย์ตี้บ่ได้ดอกผู้ใหญ่อ้วน มื้อหนึ่งข่อยน่ะอย่างต่ำต้องสามเวียก เจ้าได้จักเวียกยัง บ่หลอนตื่นยังหั่น <coughs> เดี๋ยวเว้าก่อนครับผม ดินนี่ครับผม ผมขอจากผู้ใหญ่อ้วนครับผม ว่าสิมาเฮ็ดเตรียมการกรีดยางผ่าแล้งปี 68 ครับผม ครับ ตอนนี้เดือนพฤษภา ปี 67 ครับ วันที่ 25 พฤษภา ปี 2567 เตรียมการไว้ปานนั้นพุ้นเด้อ จารย์ตี้ เตรียมการไว้ปานนั้นพุ้นล่ะครับ มันคืองานครับ ครับ มันคืองาน ที่ฝนตก ฟ้าฮ้อง แดดออก เฮ็ดอีหยังจารย์ตี้บ่ได้ พ่อใหญ่อ้วน ข่อยบอกเขาโลด เจ้าบ่เชื่อติ หื ฝนตกดินเทะๆ นี่ข่อยก็มีเวียก ไปหาเวียกได้ <laughs> บ่ต้องย้าน นี่กองดินที่เจ้าถิ่มไว้ข่อยนี่ ก็ขนไปจ่ายกระจายเพิ่น เดี๋ยวอธิบายให้แฟนคลับฟังก่อนนะครับ เอฟซีก่อน ขอบคุณสำหรับถังจาระบีเด้อ พ่อใหญ่อ้วน บ่พอเด้อนี่เด้อ บ่พอ ให้ได้พอได้ข่อยเหมาเบิดเลย สัมปทานไว้ถังจาระบีเจ้านี่ มีพอได้ขนมาให้ข่อย บ่ทันเก็บไว้อยู่บ้านนั่นแหละ เดี๋ยวข่อยไปขนเอา เอาสามล้อไปขนเอา คันเจ้าบ่ได้มารับงานข่อยแล้วก็ได้ ข่อยสิเอาถังจาระบีเจ้า ให้ได้จัก 50 ถัง 100 ถัง แฮ่งดี เป็นหยัง เจ้าวางยาไว้ให้ข่อยเด้ คูยาง 3 เมตร 50 หั่น ข่อยสิได้ขุดใส่ถังแล้วก็ใส่สอบ มาต่อ ต่อ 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 ต่อกัน คู 4 เมตรเจ้าขึ้นได้ <laughs> แม่นบ่ล่ะ <laughs> คู 3 เมตรขึ้นบ่ได้ รถแมคโครว่ะ <laughs> นะครับผม อธิบายครับผม เฮ็ดเป็นล็อกไว้ ให้เป็นคูจังซี่ครับ จังซี่ครับผม เพราะเตรียมการกรีดยางผ่าแล้งครับ นี่นะ พอฝนตกมา บ่ว่าจะเป็นพายุฤดูร้อนบ่ อิหยังจังซี่ครับ ผมก็สิเอามาคั่นไว้นี่หม่องหนึ่งครับผม นี่หม่องกิ่วนี่ครับ เอาดินมาคั่นไว้ คูน้อยๆ มีคูใหญ่แล้วก็คูน้อย น้ำมันสิหงอยู่ตรงกลางนี่ครับ หงอยู่ตรงกลางนี่ มันเฮ็ดให้ผมใส่ปุ๋ยได้ครับ ครับผม มันดินมีความชื้น มันเฮ็ดให้ผมใส่ปุ๋ยได้ เอาอันนี้ผมก็สิคั่นเป็นล็อกเป็นล็อก ล็อกนี่ก็คั่นครับ นั่น แต่หม่องนี้ก็ผมก็สิคั่นครับนี่ ผมก็สิคั่นหม่องนี้ครับนี่ หม่องนี้มันโนน ผมก็ดินมาพาดใส่นี้ ปุ๊บนี่ ดินที่ตู้อ้วนถิ่มไว้ให้หั่น ขอลาวหั่น ปุ๊บ มาฮอดนี่ผมก็สิเฮ็ดอีก คันมันหม่องนั้นมันกิ่วทรงๆ สิบ่ได้ใส่ดินหลายก็หั่น หม่องนั้นก็นั่น หม่องต้นม่วงหั่น ก็สิถมปุ๊บใส่อีก ก็ได้สองล็อก น้ำมันก็สิขังอยู่นี้ ร่องกลางนี่ นี่ น้ำอยู่ขังอยู่นี่ ได้เฮ็ดจั่งใดจารย์ตี้ อนาคตเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งครับผม แต่ตัวนี้อยู่ในเพลย์ลิสต์เตรียมการกรีดยางผ่าแล้ง โอ้ บ่แม่น เว้าผิด อยู่ในเพลย์ลิสต์กรีดยางผ่าแล้งปี 68 นะครับ ในเพลย์ลิสต์ผมจะถิ่มไว้ในหั่น ให้ไปเบิ่งเอา มาปุ๊บมันก็คั่นไว้เป็นล็อกเป็นล็อกนี่ หม่องนี้กิ่วนี่ หม่องนี้กิ่ว เห็นว่ามันมีโนนจั่งซี้ ก็เอาดินมาใส่นี่ มาขังไว้นี่ เอามาจักรถหนึ่งนี่ มาขังไว้ล็อกเป็นล็อกสิ ถิ่มล็อกจั่งซี้ ถิ่มไว้ปุ๊บ ยามฝนตกมา น้ำมันก็สิขังอยู่ร่องกลางนี่ ปุ๊บ เราสามารถใส่ปุ๋ยได้อยู่ร่องกลางนี่ครับผม หน้าแล้งเขาก็ใส่ได้ครับผม ฝนตกมา พายุฤดูร้อนนี่ ปุ๊บ คำนวณมื้อ คำนวณเว็น บอกคือจั่งใด ผมคำนวณได้ครับ ผมบอกว่าผมคำนวณได้ เดี๋ยวมื้อถึงมื้อนั้นมา ผมสิพิสูจน์ให้ผมว่าผมแน่ขนาดใด ผมสามารถคำนวณฝนได้ครับ ผมบอกให้จั่งซี้ล่ะ พ่อใหญ่อ้วนลาวเหงื่อตาแตกแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วนอนอยู่ต้นยางผม ผมไปสะกิด ลุก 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 ว่าซั่น เมี้ยนรถ เอาเกียร์กลับบ้าน ตอนนั้นจะประมาณบ่าย 1 บ่น่าจะเกินบ่าย 2 นี่นะ แม่นหยังเดี๋ยวนี้ ว่าซั่น สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ ลาวนอนหลับเนาะ ลาวกินข้าวอิ่มแล้วลาวนอน อีกบ่เกิน 20 นาทีฝนสิตก ว่าซั่น แดดแจ้งจ่างป่างอยู่ ฮ้อนก็ฮ้อนวะ ตู้อ้วนบ่เชื่อเว้ย ไปจับรถแมคโครไปจกดินต่อ เคลียร์ดินลงถมทาง แปลงทาง ไว้สิไว้เวียนไฟ ยังบ่แล้วอยู่ ตักได้ยังบ่ฮอด 3 บาท เทิงฟ้าเทิงลมฝนมาอึมอึมอึม เพิ่นเกือบเมือบ้านบ่ได้ <laughs> เพิ่นว่า มันตกไล่ด่าข่อยแม่จันเนี่ย ข่อยขึ้นหม่องปั๊มน้ำมันดอนแดงนี่แหม มันบ่เกือบเมือบ้านบ่ได้ว่าเทิงฟ้าเทิงฝนเทิงลมว่าซั่น นั่น ลองไผลองของ บ่ลองกับไผ มาลองกับจารย์ตี้ แน่ อย่ามาลองว่า เพิ่นยังกล้ามาถามเฮาเด้ ผู้ใดบอก เพิ่นเนี่ย ข่อยนี่ละบอก ว่าซั่นดอกว่า <laughs> โอเคครับ ผมก็หยอกพ่อใหญ่อ้วนเด้อ ยังมีอีกหลายอย่างครับ พ่อใหญ่อ้วนนี่ลาวอยากลองของผมหลายเทื่ออยู่ หลายอย่างอยู่ เดี๋ยวผมสิจัดให้ลาวเต็มๆ จักเทื่ออยู่ดอก โอเคครับ ขอบคุณครับ